ในวันหนึ่งวันหนึ่ง หรือว่าในวันนี้ หรือว่าทุกๆวัน สิ่งที่เราจะต้องทำเราจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง และทำไมจะต้องทำ ทำแล้วเกิดประโยชน์อะไร หลักๆแล้ว ในวันนี้หรือว่าทุกๆวันสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ธุรกิจ กับจิตใจต้องไปด้วยกัน ธุรกิจคือการแสวงหาทรัพย์หรือว่าวิชาชีพ ว่าชีวิตจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายเราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ แล้วก็สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยคือเรื่องจิตใจ นะเรื่องจิตใจ เรื่องการสร้างคุณงามความดีหลักๆแล้ววันหนึ่งเราจะต้องทำอย่างน้อยให้ครบสามอย่าง ก็คือ ทำทาน รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา โดยให้ข้อปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวัน เรียกว่าวันหนึ่งหรือว่าเช้าใด ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ทำทาน อย่าเพิ่งทานข้าว อันต่อมาวันไหนยังไม่ได้สมาทานศีลห้ายังไม่ได้รักษาศีลห้า อย่าเพิ่งออกจากบ้าน หรือว่าคืนไหน เรายังไม่ได้สวดมนต์เรายังไม่ได้นั่งสมาธิ เราอย่าเพิ่งพักผ่อนหลับนอน แต่หากว่าเราทำได้อย่างนี้ ชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตในทางโลก เราก็จะประสบความสุขความสำเร็จ ชีวิตในทางธรรมของเรา ก็จะ ราบรื่น เรียกว่าโลกไม่ช้ำธรรมไม่ขุ่นประสบทั้งความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งเป็นการดำรงชีวิตแบบผู้ที่ดำรงชีวิตอย่างผู้ไม่ประมาท ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าชีวิตของเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เรามาแสวงบุญมาสร้างบารมี